สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอานาบาว เมื่อนี้พ่อก็ช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาดำเนินรายการโดยหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ทงไฮทงหน้าตามประษาของคนเถ่าบ่ท่าแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อนี้มี อย่างหนึ่งมานำเสนอครับพี่น้อง นี่ พี่น้องเห็นบ่ อันนี้คือ หญ้าใบพริกนะครับพี่น้อง
ทางใดมีแน่แบบนี
หญ้า บ้านใดมีห้ลายแน่เนาะแต่ผมว่าแถวบ้านเฮานี่เต็มสวนอาญาครับพี่น้องเพราะมันเกิดเองตามธรรมชาติครับ นี่ ดอกมันสิเป็นขาวๆม่วงๆจักหน่อยครับพี่น้องเนาะ หญ้าใบพริก และสิมีต้นหนึ่งแบบหนึ่งที่มันคือคล้ายๆกันครับพี่น้องเคิ้นว่า
ต้นออมแซบ
ต้นออมแสบครับพี่น้อง ต้นออมแสบนั่นมันสิใบน้อยกว่านี้ครับใบน้อยกว่านี้
อันนั้นกินได้
อันนั้นคนกินได้เด้อครับพี่น้องอันนี้งัวกินครับเอาไว้ให้งัว
คนกินได้ ลักษณะเป็นจั่งใด
ลักษณะของ ถ้าออมแสบนั่นข้างล่างมันสิลื่นเนาะมันบ่มีสากมันบ่สาก
เว้าเรื่องหญ้าตัวนี้
แต่ถ้าหญ้าใบพริกนี่ด้านล่างมันสิสากแล้วก็ลำต้นมันสิเป็น สี่เหลี่ยมครับพี่น้องเห็นบ่สี่เหลี่ยม
เป็นเหลี่ยม
เป็นเหลี่ยมนี่เห็นบ่ นี่เหลี่ยม เป็นเหลี่ยม
โหลไปมันสิเป็นเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยมครับพี่น้อง
อันนี้เอาไปใส่ได้
อันนี้เขากะเสียไปให้งัวกินครับ
งัวหมัก
งัวชอบอาหารอันโอชะเพิ่นว่าซั่น ถึงบ่แม่นงัวผมก็ฮู้ครับเพราะว่า เอาไปให้ยามใดกินหมดบ่เหลือครับพี่น้อง
บ่เหลือ สิถอนออกเฮ็ดหยังน้อ
ว่ามัน แถวนี้บริเวณแถวนี้ตะกี้เต็มไปหมดเลยครับนี่ บริเวณนี้ใหญ่นี่แม่นหมด เขาขึ้นหมดเลย
อันนี้ก็คือ
บัดนี้เฮาก็สิมาเคลียร์
ตรงนี้เป็นอันที่ถอนเนาะถอนทิ้ง
นี่หาก นี่ครับ หากเขา
ถอนทิ้งเพื่อ
ก็จะเคลียร์พื้นที่นี่ไว้ถ้าปลูกหญ้าให้งัวครับพี่น้อง
ปลูกผักนำ
เพราะว่า อันนี้จักเพิ่นสิมีโปรตีนหรือบ่มีบ่ฮู้แต่ว่าสิปลูกหญ้าที่มีโปรตีนสูงครับอาทิเช่นหญ้าหวานหญ้าเนเปียครับพี่น้อง
แล้วสุ่มตรงนี้เด้
แล้วก็มี มูลาโตก็จะมาปลูกนี่นํครับพี่น้องหญ้ามูลาโต แล้วก็ เห็นบ่ อันนี้ห่านเนาะเอิ้นห่านผัก ก็สิเอาบักทั่วบักบวบมาปลูกแซมกันครับพี่น้อง อย่างละต้นสองต้นบ่ต้องว่าปลูกหลายครับเฮาบ่ต้องไปหวังขาย ปลูกเพื่อให้ได้อยู่ได้กินกับพ่อครับพี่น้อง
ปลูกพอได้กิน
บริเวณแถวนี้เห็นบ่มาพามาเบิ่งทางนี้ นี่ครับพี่น้องตะกี้บ่อนนี้เป็นคลองใส่ไก่นะครับ โอ้ยยาวจากฝุ่นลงมาอ้อมแถวนี้สิเป็นโน่นเนาะ ผมสิขุดคลองอ้อมเลยอ้อมโน่นนี่เลย มานี่หลุมนี่ตะกี้เลี้ยงปลาครับพี่น้อง เลี้ยงปลาป้าก็เอ้ย
บ่ยัง
ให้ได้เชยชมด้นเติบแล้วครับพี่น้อง พอมาปีหลังหายหมด ปลาตะเพียนปลานิ่น
เป็นหยังจังหาย
น่าจะเป็นพวกนกพวกก้าครับ
น้ำ
น้ำมันก็บ่อยู่
น้ำมันขอด
นี่ขนาด ปูพัด
ผ้ายางหัวแล้วผ้ายางหมดอายุมั้ง
ผาย่างดำนะครับพี่น้อง ขนาดปูย่างดำก็ยังบ่อยู่เลยน้ำนี่ถ้าบ่นี่นี่ถ้าเป็นแบบนี้นี่มันอยู่น้ำอยู่ครับ เบิ่งแถวนี่ เป็นแบบนี้น้ำอยู่ครับนี่เห็นเนาะ แต่ว่าบนนี้ขุดเลิกแห้งนะครับพี่น้องเม็ดหนึ่ง เม็ดคูณเม็ดครับเลิกเม็ดแล้วก็ยาวหุ่น4 เม็ด
อันเอาหยังมาใส่นี่
อันนี้คือกิ่งไม้กิ่งกฐินรงค์ที่เขาตัดลงมานี่ครับ แต่มันสีขึ้นมันสีบังแดดเห็นปะเบิ่งมาเบิ่งตัวอย่างต้นนี้ เนี่ย มันสีบัง แต่กี่หกแห้งครับพี่น้อง
ต้นกฐินน่ะเริ่มเกิดเอง
เกิดเองเขาไม่ได้ปลูก
มันบังแดด
อยู่ก็อยู่มาโดนแล้วครับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เคลียร์
ก็เลยตัดออกไว้เฮ็ดเผาถ่าน
นี่ เห็นบ่จากเม็ดหนึ่ง เอางาใหม่ลงไปครับมันก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดครับพี่น้อง ปุ๋ยพืชสดชั้นดี
เสร็จแล้วสิเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
เอาก็สิขุดดินบ่นี่ที่เขาขุดแต่กี้เขาขุดหลุมนี่เอาดินมาขึ้นไว้บ่นี่บัดนี้ก็ขุดลงมาขึ้นครับพี่น้อง
ขุดโพนลงมา
ขุดลงมาเพื่อที่ได้ปลูก พืชพันธุ์ธัญญาหารที่เฮา
ขุดทางให้เป็นคลอง ขุดคลองให้เป็นทาง <laughs> นโยบายพ่อใหญ่ตาใจ
ครับนี่ เพราะว่าบ่มีแนวเห็ดครับพี่น้อง เห็ดลบไปลบมาอยู่นี่แหละ
ข้างหลังคือน้ำไหลแท้พู้นน่ะ
เมื่อวานฝนตกครับพี่น้องเมื่อวานฝนตกแห้งขนาดเลย
น้ำท่วมหน้า <laughs> น้ำเกือบท่วมป้ายเขาเลย
น้ำท่วม กับพอดีแหละพอดีครับเขาเพิ่นกำลังขึ้นครับ
อ๋อเขางามแห้ง
อันนี้บ่แม่นเขาเจ้าของนะครับพี่น้องเขาทั้งเพื่อนบ้าน
เขา
เขาเพื่อนบ้านเขาเพื่อนบ้าน ของผมนี่ส่วนหลายสิเป็นโคกเป็นป่าครับ
เขาอยู่ทางหน้า
อยู่กลางทงเหรอครับพี่น้องแต่ว่าเป็นป่า ต้นไม้นี่อย่าไปนับเลยว่ามันจักต้น
เป็นพัน
เพราะว่านับบ่ถ้วน
ไม้ป่าหลากหลาย
เขาก็สิเริ่มทยอยเนี่ยแถวนี้ก็สิทางออกหมดแล้วครับพี่น้องนี่ ก็สิจงไว้นี่คืออ้อยดำนะครับพี่น้องนี่อ้อยดำ
เอาไว้เฮ็ดหยังนี่
อ้อยสมุนไพรครับเป็นยา เวลางัวออกลูกออกหยังเนี่ยเอาไปให้กินโอ้พี่น้องเอ้ย
ยาขับเลือด
บ่พอชั่วโมงน้องออกมาเลย
อ๋อ เร่งให้น้องออกน้ำขับน้ำเข้าป่าพร้อม <coughs> อ้อยดำ
เร่งออกครับน้ำเข้าป้าครับ อ้อยดำเป็นยา
ต้องมีติดสวนไว้
เป็นของคนก็กินได้เลยครับพี่น้องเอาไปต้มน้ำกินได้คน
สมุนไพร เป็นสมุนไพร
บ่แม่นกินได้เฉพาะงัว
ต้องมีติดสวน
อยากรู้ว่าผมได้มาแต่ไสครับพันธุ์นี่ บ่ได้เอามาจากแถวบ้านเฮาครับขนมาจากผู้สมุทรปราการครับพี่น้อง
มาแต่ไส สมุทรปราการ <laughs>
ขนมาจากสำโรงใต้ครับ เพราะว่าบอนบ้านเซาแต่กี้ไปทำงานอยู่พุ่น เพิ่นมีก็เลยขอเพิ่นมาเพิ่นว่าเอาไปปลูกเลยเพิ่นว่าโอ้
สมุนไพร
ปลูกง่ายครับพี่น้องปลูกต้นหนึงกระจายไปเลยฮะเต็มสวนเฮาแต่กี้เพิ่นก็เต็มอยู่นี่เลยนี่เต็มคือกัน ซ้ำแข่งกันกับหญ้านี่ล่ะหญ้าใบพริกแหละแข่งกันเกิดแข่งกัน วันนี้เฮาก็ สิได้ทำลายหญ้าออกหญ้าต้น
สิถอน
หญ้าใบพริกครับพี่น้องเพราะเราสิปลูกหญ้าเนเปียหญ้าหวาน หญ้าที่มีโปรตีนสูงว่าซั่นเถาะ งัวกินแล้วมันแซ่บ
อันนี้มันเกิดเองตามธรรมชาติ
ครับ ผู้เพิ่นแน่เพิ่นว่าคือฮู้จะเป็นงัวติบ่แม่นบ่แม่นงัวก็ฮู้อันใดแซ่บอันใดบ่แซ่บเนาะ
อันแซ่บมันก็สิกินหมดถ้าเราเอาไปวาง
บ่เหลือหอดลำต้นครับพี่น้องลำต้นแก่ๆกินหมดพวกหญ้าเนเปียหญ้าหวาน แต่กี้พี่น้องเอ้ยซื้อเครื่องบด หญ้า มาใส่ได้บ่พอเดือนครับพี่น้อง มันก็บ่ค่อยกินปานใดเด้ หญ้าบดก็ได้หญ้าเนเปียบดนะ บัดนี้ ตัดให้เป็นลำต้น เป็นท่อนเป็นท่อนไปให้กินโอ้ยกินดีขนาด
บ่เหลือ
บ่เหลือเลยครับยำกรอบกรอบโอ้ ไผว่า งัวกินบ่แซ่บแซ่บบ่แซ่บ
สังเกต
สังเกตครับพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปว่าเฮาบ่แม่นงัวบ่แม่นควายดอก
ถ้ามันแซ่บก็คือบ่เหลือ
นี่ครับบอนนี่มาพามาเบิ่งบอนนี้อีก ที่เฮาสะสางไปแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เริ่มปลูกไปแล้วนี่ สไตล์เดียวกันเลยครับวันนั้นเป็นปลา
อันนี้คือหญ้าอะไรคะ
อันนี้คือหญ้าเนเปีย ท้ายเขื่อนครับ
ปลูกได้กี่วันแล้วคะนี่
อันนี้ได้3 มือ ปลูกได้3 มือแล้ว ได้รับอนุเคราะห์ถอนพันธุ์มาจาก เจอัมพร เฒ่าแก่สมหมายครับ เพิ่นใจดีหมู่เพิ่นนี่ เอามาให้ ไปจากสวนเพิ่นมาเลยเพิ่นตัดให้งัวเพิ่น ท่อนที่แก่เขากับเอามาสับสับสับซ้ำไว้แล้วก็ปลูกครับพี่น้อง ตะกี้บริเวณนี้หกมัดครับพี่น้องแถวนี้ ผมจะเห็นเป็นขอกกเด้ขอกบตะกี้น่ะเป็นขอกบ ก็เลยเอาหญ้ามาปลูกคิดว่าน่าสิงามอยู่หรอกครับเพราะว่าขี้กบเก่าก็มีเนาะ เบิ่ง นี่พี่น้องเห็นบ่ ต้น
อันนี้คืออะไรคะ
ย่านางครับย่านาง ต้นย่านางเขาก็สิมีทั่วคือกันครับพี่น้อง
แกงหน่อไม้แกงขี้เหล็ก
ในสวนนี่เขามีหมด ย่างเป็นบนไดพ่อ
ปลูกไว้
สำหรับของที่ประกอบ ปรุงอาหารครับพี่น้อง
อาหาร อันนี้ได้อุ้มเอียงนี่
อันนี้คือกระชายครับกระชาย
ยังบ่ทันได้เอาไปขยายเลย
นี่ครับพี่น้องกระชาย เห็ดน้ำยากระปุ่นอุ้ยพี่น้องเลย
แกงส้มก็ได้
แกงสมแล้วแต่สิเห็ด ต่อไปนี่ก็สิปลูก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  ปลูกแล้วก็ปลูกครับพี่น้อง บักทั่ว บักบวบเอามาใส่เลยครับเอามาใส่เลย อ่ะ สำหรับ คลิปนี้ก็หวังว่าสิมีสาระให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง กับฝากช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาเด้อครับซอยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นำแน่ คลิปนี้ไว้สำนีคลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีครับ